วันนี้เราอยู่ที่ชุมชนพลับพลาเขตวังทองหลางนะครับที่เราจะมาทำการซ้อมอพยพหนีไฟและระงับอัคคีภัยในเบื้องต้นในชุมชนของเราเราจะทำยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ เราจะพบกับพี่เจ้าหน้าที่ดับเพลิงนะครับซึ่งเป็นเคลื่อนที่เร็วสวัสดีครับพี่
ผมชื่อนายอำนาจฉิมเทศครับ เป็นชุดเคลื่อนที่เร็วประจำสถานีครับนำรถมอเตอร์ไซค์ดับเพลิงไปดูที่เกิดเหตุและประเมินสถานการณ์ว่าสถานที่เกิดเหตุเป็นชุมชนหรือเป็นบ้านเดี่ยวมีคนติดหรือไม่
แล้วถ้าเกิดต้องเข้าในตัวอาคารนะครับที่จะมีอะไรเป็นเครื่องออกซิเจนอะไรไหมครับ
เครื่องช่วยอากาศของนักดับเพลิงคือตัวนี้
ครับ
ผมจะแพ็คติดกับติดกับรถไปด้วยเพื่อที่จะเข้าไปดับเพลิงเบื้องต้นไม่เกินห้านาที
ครับ
ซึ่งเป็นเพลิงรายเล็กแต่งตัวพร้อมเลยแล้วก็แบกเครื่องช่วยหายใจตัวนี้แล้วก็ลากสายเข้าไปดับ
อีกหนึ่งยานพาหนะที่ใช้ในการเข้าช่วยเหลือประชาชนในการดับเพลิงนะครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายสมยศเฉลิมกิน
อันนี้ก็คือรถดับเพลิงขนาดกลางนะครับ
ครับ
รถคันนี้ใช้งานอะไรบ้างครับ
รถคันนี้เป็นรถถังน้ำนะฮะจะบรรจุน้ำได้ หกพัน ลิตร
รถน้ำของดับเพลิงแต่ละคันเนี่ยจะมีน้ำอยู่ตลอดไหมครับ
ใช่ครับ น้ำเราต้องมีสำรองในรถเนี่ยตลอดเลย เราจะปล่อยให้รถว่างไม่ได้เลย เพราะเวลาเราเกิดเหตุเนี่ยเราต้องไปในที่ต้นเพลิงเลย เราจะเข้าไปดับที่นั่นก่อน